ได้รับคำตอบจากกสทช.ว่าให้ปรับปรุง ให้คุยกันเรื่องวิทยุชุมชน พอ พอไปปรับปรุงทางนี้เขาว่าเขาลด ขึ้นไอ้ความ อะไรลด ความส่ง จากเจ็ด เจ็ดร้อยวัตต์ลงมาแล้ว แล้วก็ ผมก็มาเปิดวิทยุดูมันก็อยู่อย่างเดิมไม่มีลดเลยแล้วโทรไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่า เขาลดแล้ว แล้วทางกำแพงเพชรที่เขามีอีกคลื่นหนึ่งของกำแพงเพชรมาทับกับเขาอยู่ แล้วทำไมไม่แจ้งตรงนั้นให้เขาปรับปรุงด้วยเขาว่าของเขากำแพงเพชรก็มาทับ แล้วเขาก็เลยซื้อเครื่องใหม่มาตั้งเจ็ดร้อย ทีนี้ผมก็เลยว่า เจ็ดร้อยตัวเนี้ยมันแรงมาทับผมผมก็เลยให้เขาลดกระแสให้ เขาว่าเขาลดแล้วลดแล้วก็อยู่เหมือนเดิมแล้วทีนี้กสทช.เขาอ้างว่า เขาก็ได้แจ้งวัตถุประสงค์จะจดทะเบียนเหมือนกัน แต่ทีนี้ทางกสทช.ทำไมให้เขา จดทะเบียนซ้ำซ้อนขึ้นวิทยุชุมชน ก็เลยมีปัญหาขึ้นมาให้เขาแก้เขาก็ไม่ยอมแก้ไม่รู้จะทำอย่างไรผมก็เลยโทรไปทางกสทช.เขตสิบพิโลก เขาว่าจะคุยกับทาง กรุงเทพก่อนว่าเขาจะเอาอย่างไรแล้วเขาจะมาแก้ไขให้ แต่ใจผมคิดว่าผมอยากจะให้กสทช.จัดการให้เพราะว่าเป็นคลื่นซ้ำซ้อนกันเนี่ยทำไงจะ แยกกันออกจากกันได้ เขา ทำทีหลังของผมทำก่อนทำตั้งแต่ปีสี่ห้ามาเขาทำไม มาทำทีหลังแล้วมาทับผมเขาก็น่าจะแก้ไขให้ ครับผมก็เดือดร้อนเงี้ยตั้งแต่ส่งเรื่องไป ร้องเรียนไปก็ยังไม่ทำอะไรขึ้นมาดีกว่าเดิมเลยก็อยู่อย่างเดิม ตอนนี้อยากจะให้แก้ไขปรับปรุงตรงนี้ให้หน่อย ว่าจะทำอย่างไรดีจะให้ ให้เข้ากันได้เปิดได้ของผมเปิดไม่ได้เลยตอนนี้เขาทับหมดเลยเพราะว่าสามสิบวัตต์สามสิบเมตรสู้เจ็ดร้อยเขาไม่ได้ครับ ใช้คลื่นนี้ หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า มีจาก ของพิจิตรแล้วก็กำแพงเพชร อันนั้นมันเป็นคลื่น อะไรธรรมะอะไรนี่แหละ ผมก็ไม่ ผมก็ไม่รู้เลยว่าคลื่นตัวนี้มาทับผมอันที่จริงเปิดทีไรเจอทุกทีตลอดวันนะครับ นี่แหละมันมีปัญหาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แรงด้วย ผมก็คิดว่าเขาหลายวัตต์กว่าเราเราแค่สามสิบ ไปไม่ถึงเขาหรอกแต่เขาน่ะแรง เขามาถึงเรานะครับทำยังไงจะแก้ไขตัวนี้ได้เท่านั้น เขาว่าเขาจะปรับปรุงให้แต่มันก็อยู่อย่างเดิมเขาไม่เคยทำอะไรเลย ตอนตอนนี้มันก็มาแรงอยู่อย่างเดิมเขาว่าเขาจะปรับปรุงแต่คิดแล้วเขาไม่ได้ปรับปรุงเขาก็พูดไปงั้นแหละ อยากจะให้กสทช.เข้ามาช่วยเรื่อง คลื่นวิทยุความถี่นี่แหละว่าจะปรับปรุง ให้เขาปรับปรุงยังไง ไม่ให้มันมาซ้ำซ้อนกันอยากจะให้แก้ไขตัวเนี้ย ไม่อย่างนั้นก็ ซ้ำซ้อนกันอยู่เนี้ยเครื่องเล็กก็ทำอะไรไม่ได้เลยสู้เครื่องใหญ่ไม่ได้ นะครับ ให้กสทช.มาเป็นคนกลาง มา มาช่วยกันปรึกษาหาทางออกร่วมกันนะครับอันนี้ ถ้าถ้าหาทางออกร่วมกันได้ดีหรือเขา เขาไม่ทำอะไรเลยเราค่อยมาคุยกันว่าจะเอาในรูปแบบไหนดีทำอย่างไร จะให้ตัวนี้มัน ไม่มีคลื่นซ้ำซ้อนกันได้นะครับ อันที่จริงไม่น่าจะจดซ้ำซ้อนกันได้เนาะ อันผมคิดแล้ว ทางคณะ กรรมการกสทช.ก็น่าจะดู ว่าซ้ำซ้อนกันหรือเปล่าในจังหวัดเดียวกันนี่มันก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วมันไม่ได้คนอยู่คนละฝั่ง อย่างสะพานหินกับสามง่ามอย่างนี้เอออันนี้มันก็ไกลกันหน่อย อันนี้มันอยู่เขตอำเภอเมืองมันติดกันเลยกับสามง่าม ก็เลยมีปัญหา เรื่องคลื่นซ้ำซ้อนนี่แหละ